อันนะครับในข้อเก้านะครับรหัสมือถือนะครับถูกตั้งไว้เป็นเลขสี่หลักนะครับนะ แต่ว่าลืมรหัสสองตัวสุดท้าย นะแต่จำได้จำได้ว่า ด้วยนิสัยที่ ชอบตั้งอะไรเป็นเงื่อนไข นะ จำได้ว่าสองตัวแรกเนี่ยตั้งเป็นแปดกับหกไว้นะครับตั้งเป็นแปดกับหกไว้ นะแล้วก็ จำนวนที่ตั้งมาเนี้ย นะครับจะสามารถหารด้วยสาม หารด้วยสี่ หารด้วยห้าลงตัวได้ นะ งั้นพอมาวิเคราะห์ครับ ถ้าหารด้วยห้าลงตัว ถ้าหารด้วยห้าลงตัว มันจะมีผลยังไง
ต้องลงท้ายด้วยศูนย์กับห้า
อืมหลักหน่วย อาจจะเป็นศูนย์หรือห้าเท่านั้น ถ้าหารด้วยสี่ลงตัว เพราะฉะนั้น หลักหน่วย ก็ต้องเป็นจำนวนคู่ป่ะ การจะหารด้วยสี่ลงตัว มันจะลงท้ายด้วยห้าไม่ได้แน่ๆแล้วใช่ไหม หลักหน่วยจะเป็นจำนวนคู่ เพราะฉะนั้นหลักหน่วยจะเป็นเลขศูนย์รู้ไปอีกหนึ่งอย่างละ อย่างนี้มาละ หลักหน่วยจะเป็นเลขศูนย์ การหารด้วยสี่ลงตัวเขาเช็คสองหลักสุดท้ายครับ นะหารด้วยสี่ลงตัว เพราะฉะนั้นสองหลักสุดท้าย ต้องหารด้วยสี่ลงตัว สองหลักสุดท้ายหมายถึงหลักสิบกับหลักหน่วยนะ เพราะฉะนั้นสองหลักสุดท้ายตอนนี้อาจจะเป็น อะไรได้บ้าง เป็นสิบได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ยี่สิบ
ยี่สิบ
หกสิบ
สี่สิบไม่ได้หรอ
ได้ค่ะ
เออ อะไรอีก
หกสิบ
อะไรอีก
สิบ
แปดสิบ ศูนย์ศูนย์ได้ไหม
ได้
อย่างเช่นสองร้อยอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะหารสี่ลงตัวป่ะ เออนะ สองหลักสุดท้ายอาจเป็นขอใช้คำว่าอาจเป็น ศูนย์ศูนย์ ยี่สิบ สี่สิบหกสิบแปดสิบ เงื่อนไขอะไรที่ยังไม่ได้คิดเลยตอนนี้
หารสามลงตัว
อืมหารด้วยสามลงตัวเอ๊ะจำเงื่อนไขได้เปล่า เช็คยังไงนะพวกหารด้วยสามลงตัวเนี่ยเช็คยังไงนะ
ผลบวกเลขโดดจะต้องหารด้วยสามลงตัว
ทุกหลัก ทุกหลักจะสามหารลงตัว
เออ เออผลบวกเลขโดด จะต้องหารด้วยสามลงตัว แปดหก ศูนย์ศูนย์ แปดหกสองศูนย์ แปดหกสี่ศูนย์ แปดหก หกศูนย์ แปดหกแปดศูนย์ ผลบวกเลขโดด
สิบสี่
สิบสี่ไม่ใช่อันนี้หารด้วยสามไม่ลงตัวนะ อ่ะอันนี้ผลบวกเลขโดด
สิบหกหารสามไม่ลง
อืมผลบวกเลขโดด
สิบแปดหารลง
แปด อ่ะอันนี้หารลงแล้ว อันนี้ผลบวกเลขโดด ยี่สิบไม่ลง ผลบวกเลขโดด ยี่สิบสองไม่ลงงั้นชัดละ ชัวร์ ต้องอันนี้แน่นอน ข้อนี้ รหัสทั้งสี่หลักคือจำนวนใดอ่าก็ตอบ รหัสก็คือ แปดหกสี่ศูนย์